สวัสดี FC ที่เคารพทุกท่านนะคะ วันนี้ป้าแมวพามาชมบอนสีสวยๆบ้านพินิจนะคะนะ มีทั้งอโกนิมา หลากหลายสายพันธุ์นะคะ ถ้าท่าน FC สนใจก็โทรมาหาพินิจนะคะ เดี๋ยวป้าแมวฝากเบอร์โทรก่อนนะ นี่นะคะ เบอร์โทรพินิจ add ไลน์ได้นะคะพินิจก็ยังทำช่อง YouTube ของเขาอยู่นะคะ ชื่ออะไรเอ่ย
นิตยาบอนสีค่ะ
ค่ะ ช่วยกดไลค์กดติดตามหรือเข้าไปดูในช่องนิตยาบอนสีได้นะคะ FC บางทีพินิจเขาก็จะไลฟ์ไม่ตรงกับของป้าแมวนะคะ ก็ช่วยกันไปเนาะ FC ก็ช่วยกดติดตามด้วยนะคะ เดี๋ยวป้าแมวมาเริ่มที่ธาตุบางแก้วเลยค่ะ
ค่ะธาตุบางแก้วนะคะ100 บาทค่ะ
จ้ะ
อันนี้เมืองเชียงใหม่นะคะ เอาไป70 บาทพอค่ะ
จ้ะ
ศิลาหุ้มทอง
โอ้ป้ายแล้วนะ กัดด่างเนาะ เท่าไหร่เอ่ย
50 บาทพอค่ะ
โอ้สวยๆเลยนะคะ50 บาทจ้ะ
ค่ะ แล้วก็ อันนี้มหาเศรษฐีไม้แยกหน่อนะคะ มหาเศรษฐี150 บาทค่ะ นพเก้า80 บาทนะคะ
สองใบเนาะป้ายเนาะ
ใช่ค่ะไม้แยกหน่อค่ะ
หมายยักนอ
แข็งแรงแล้วค่ะ
จ้ะ
แล้วก็
องค์หญิงทอฝัน
องค์หญิงทอฝัน150 บาทค่ะนะคะหลอดใหม่มาแล้วค่ะใช่ค่ะ150
สวยนะป้ายมาแล้วเนาะ
บาทนะคะ
จ้ะ
นางรากสดค่ะ150 บาทค่ะ อันนี้แบบป้ายนะคะ ถ้าไม่ป้ายมีแบบ อันนี้50 บาทเลยค่ะ นางรากสดเหมือนกันนะคะ
โอ้ยอันนี้มันสวยเนี่ยต่อไปถ้ามีโอกาสป้ายนะกัดสีอย่างเงี้ย
ใช่ค่ะ50 บาทเลยค่ะ
จ้ะ
เงินแสน100 บาทค่ะ เงินแสนป้ายมาแล้วนะคะเนี่ยค่ะ
ใสใหญ่ใสตั้งแม่แล้ว
100 บาท ใช่ค่ะ นำโชค
ด่างเลย
150 บาทค่ะ
ด่างเลยนะ
ใช่ค่ะ150 บาทนะคะนำโชคค่ะ
จ้ะ
ต่อด้วยอันนี้
นี่เนี่ยต้นนี้ของขวัญเนาะ
ของขวัญ80 บาทเลยค่ะ มีกระถางเดียวนะคะ
องค์หญิงทอฝันมี2กระถางนะคะ FC นี่นะคะ 150 บาทเนาะ
ใช่ค่ะเนี่ย ใช่ค่ะ
แล้วไก่
ไก่เศรษฐี80 บาทเลยค่ะ สีเบญจรงค์100 บาทค่ะ วันศุกร์100 บาทค่ะ
มี 2กระถางนะคะ
ใช่ค่ะ แล้วก็ทรัพย์เจริญ อันนี้ไซส์ประมาณนี้นะคะทรัพย์เจริญ ป้ายมานิดนึงนะคะทรัพย์เจริญ100 บาทค่ะ กระถางนี้นะคะ นี่ก็นางรากสด50 บาทนะคะ
นางรากสดแผงแดง
ใช่ค่ะ อันนั้นแผงเขียว อันนี้เพชรเจ็ดสี100 บาทค่ะ นี่นะคะ
โอ้ป้ายสวยมาก
ค่ะ
มี2ต้นเนาะเพชรศรีอ่ะ2ต้นป่ะ
ไม่ อันนี้เศรษฐีพันล้านค่ะ
อ๋อเศรษฐีพันล้าน
ใช่ค่ะ
มี2กระถางเท่าไหร่จ๊ะ
ใช่ค่ะ กระถางละ100 บาทเลยค่ะ เลือกได้เลยนะคะจะเอาหน้าไหนค่ะ
จ้ะ
100 บาทค่ะ ชมพูทวีป
ชมพู
อ๋อ
มี3ใบ
ใช่ค่ะเอาไป70 บาทค่ะ
จ้ะมาด้านนี้ค่ะ
เทพกนก เทพกนก70 บาทนะคะ เศรษฐีสุพรรณมี2กระถางนะคะ
จ้ะ
100 บาทค่ะอันนี้มีสองต้นเลยนะคะ
โอ้ ไซส์ตั้งแม่เลยนะเนี่ยกัดสีสวยมากนะเศรษฐีสุพรรณเนาะมี2 กระถางจ้ะ
ใช่ ใช่ ใช่ค่ะค่ะ100 บาทนะคะ
ตัวนี้ล่ะ ตัวนี้
อันนี้คุ้มทรัพย์ค่ะคุ้มทรัพย์100
จ้ะ
บาทค่ะ
จ้ะ
อันนี้มิ่งมงคลหน้าชมพูนะคะ70 บาทค่ะ
อะไรใบยาวๆอ๋อ
อันนี้รวยล้นฟ้าค่ะ100 บาทค่ะ อันนี้อะไรนะ มนต์สวรรค์70 บาทนะคะมีจำนวนนะคะมนต์สวรรค์ นารีบุรพา100 บาทเลยค่ะมีกระถางเดียวนะคะ มาต่อด้วยรัตนสินค่ะมี2กระถางนะคะรัตนสิน80 บาทเลยค่ะนี่นะคะป้ายทุกกระถางทุกต้นนะคะ
อืมสวยสวย
80 บาทค่ะ แล้วก็จะมี
หนุมานก่อน
อ๋ออันนี้ น่าจะเป็นหนุมานอมพระพาค่ะ50 บาทเลยนะคะวันนี้
จ้ะ
แล้วก็
รัตนสินอีกต้นหนึ่ง
รัตนสินต้นนี้ป้ายน้อยๆไหมคะขอที่50
อืม
บาทเลยค่ะ
จ้ะ
สวยค่ะต้นนี้แล้วก็
โอ้ยลูกไม้อะไรสวยจังขอลูกไม้ก่อนเถอะสวยจังเลยชอบลูกไม้มาก
อันนี้ ป้ายนะคะลูกไม้เจ้าปอแก้วนะคะ
อืม
ฟอร์มนี้กระถาง5 นิ้วค่ะ เอาไป100 บาทเลยนะคะ
โอ้สวยมากเลย
ค่ะแล้วก็หนุมานจองถนน50 บาทเลยค่ะนี่นะคะ
จ้ะ
แล้วก็พารักษ์ ก็50 บาทค่ะ
จ้ะ
หนุมานเข้าเฝ้า50 บาทค่ะ อันนี้หนุมานขัดสมาธินะคะ
ขัดสมาธิ
ขัดสมาธิ50 บาทเลยค่ะ อันนี้ พญาพันวังนะคะพญาพันวัง50 บาทค่ะ พระนารายณ์50 บาทค่ะ
นพเก้าไซส์ใหญ่
นพเก้าไซส์ใหญ่ขอที่150นะคะ
หงสุวรรณ
หงสุวรรณ50 บาทเลยค่ะ ไทยนิยมไซส์ใหญ่ๆนะคะ50 บาทค่ะ
อืม
อันนี้เท้าหิรันพนาศูนย์นะคะ
โอ้สวยมาก
100 บาทเลยค่ะ นี่ขอแจ้งการจัดส่งนะคะถ้าจัดส่งถ้ารับ5กระถางนิดส่งฟรีค่ะแต่ถ้ารับไม่ถึง5กระถาง3กระถาง2กระถางขอค่าจัดส่งที่50
พัดล่ะ
บาทนะคะ
แบบโอน
ค่ะมี
ไม่มีไป
นี่ไม่มีปลายทางนะคะขอเป็นแบบโอนนะคะ
เป็นนางไหมก่อนจ้ะ
นางไหมนี่นะคะฟอร์มกอเลยนะคะ
จ้ะ
50 บาทเลยค่ะ
จ้ะ
อันนี้ ไก่สุดสงวนนะคะ50 บาทเหมือนกันเลยค่ะ ลูกไม้
สวยเนาะ
ลูกไม้ค่ะ50 บาทเลยนะคะ อันนี้อะไรนะพี่เมียว
มันเป็นเหมือนอะไรเรื่องพบ หรืออะไรของนิดไหนยังพี่ไม่รู้ดิ ต้องถามเจ้าของ
ฮกหลง จะเป็นฮกหลงหรืออะไรสักอย่างนะคะมีแล้วก็มี หงสุวรรณมีกวนอิมด้วยนะคะเนี่ยค่ะ50 บาทเลยนะคะ กระถางนี้นะคะ มีกระถางเดียวนะคะ ลูกไม้นี่ก็50 บาทนะคะ ต้นใหญ่ๆค่ะ นี่เลยนะคะใช่ค่ะ50
ใส่แม่พันธุ์เลย
บาทค่ะ มาต่อที่ กวนอิมค่ะ กวนอิม50 บาทเลยนะคะ กวนอูก็50 บาทเลยค่ะ มีจำนวนนะคะ
ลูกไม้
อันนี้สาวบางแค50 บาทเลยค่ะ สีปาด
มันเป็นอะไรค่ะต่อมาจ้ะ
อันนี้สุดปรารถนานะคะ50 บาทเลยค่ะ อันนี้ พระพันวษา50 บาทเลยนะคะ พระพันวษา ใกล้หมดแล้วนะคะ พระพันวษาแล้วก็ อันนี้จะมีป่าเต๊ะนะคะ ใครที่ต้องการป่าเต๊ะกระนางใหม่นะคะ อันนี้ก็50 บาทเลยนะคะ มิ่งมงคล มิ่งมงคลก็50 บาทเลยค่ะ วันนี้
ค่ะมาเลยจ้า
มาต่อด้วยนี่ค่ะ ชายชนกรัตนสินนะคะ
อืม
อันนี้นี่ขอที่70 บาทนะคะ
จ้ะ
มีสองนี่นะคะ แล้วก็ชายชนนี่ค่ะ จะ
โอ้ยไซส์แม่พันธุ์เลยนะเนี่ยเนาะ
ป้ายนี้
อืม
วันนี้เลยค่ะ พิเศษนะคะ นี่แค่50 บาทเลยนะคะ
จ้ะ
สายใหญ่ๆเดี๋ยวนี้คัดให้นะคะนี่ค่ะ มีติดด่างมาทุกกระถางนะคะ
มีจำนวนไหมมีจำนวนไหม
มีค่ะ มีจำนวนนะคะแต่ว่าก็จะป้ายมาอย่างนี้นะคะ
เออใบเดียวใบเดียวเนาะ
ใช่ค่ะนี่ค่ะ ไปลุ้นต่อนะคะ แต่ว่าเขาก็ป้ายมาแล้วค่ะ
เออ
อันนี้ก็เห็นไหมคะ จะป้ายมา 2 ใบใช่ค่ะเนี่ยค่ะ
ไซส์แม่พันธุ์เลยนะคะ FC ไปเปลี่ยนกระถางได้นะ
ใช่ค่ะ50 บาทเลยนะคะ วันนี้
จ้ะ
แล้วก็จะมีขุมทอง ขุมทอง100 บาทค่ะ แล้วก็จะมีหางหง
จ้ะ
หาง อันนี้หางหงนะคะ
หางหัว
มีอยู่2กระถางนะคะ หางหง50 บาทเลยนะคะ เนี่ยค่ะกัดสีประมาณนี้นะคะ อันนี้ม้าเฉียว ม้าเฉียวนะคะ80 บาทค่ะ หน้าเมืองนนท์หน้าเมืองนนท์50 บาทเลยนะคะ มีจำนวนนะคะหน้าเมืองนนท์ อันนี้เดือนพฤษภาคมนะคะ ตับเดือนเนาะนี่มี2ต้นเลยนะคะ นี่นะคะ100 บาทค่ะ อันนี้จะเป็น ลำพูนลำพูนก็100 บาทนะคะ เหมือนวันศุกร์เอาไปยังเนาะวันศุกร์ก็ 100 บาทค่ะ
ขายกันไว้ มันสุกไปแล้ว
ค่ะแล้วก็พิษณุโลก80 บาทเลยค่ะมีกระถางเดียวนะคะ ค่ะ อันนี้สีมหาโพธิ์สีมหาโพธิ์นะคะกัดสีแล้ว80 บาทเลยค่ะ แล้วก็ นางกิรินีเทวีนิดมามีมากระถางเดียวนะคะ100 บาทค่ะนางกิรินีเทวีนะคะ บัวสวรรค์ค่ะบัวสวรรค์นะคะป้ายมาแล้วนะคะ200 บาทค่ะบัวสวรรค์นะคะ พรหมพิมานพรหมพิมาน150นะคะไซส์นี้นะคะพรหมพิมานค่ะ150นะคะ โพแก้วโพแก้ว100นะคะ สามวัง สามวัง100นะคะ องคุลิมาน100 บาทค่ะองคุลิมานมีกระถางเดียวนะคะ100 บาทค่ะ อันนี้พญามนนะคะ พญามน100 บาทค่ะนี่เลยนะคะพญามน100 บาทค่ะ นี่อะไรเอ่ย
เจ้าหญิงคุณหญิงไหม
เจ้าหญิงค่ะเจ้าหญิง100 บาทเลยนะคะใช่ค่ะนั่นแหละค่ะ เหมือนกันค่ะมีไซส์ใหญ่เลยนะคะ100 บาทค่ะกระถางละ100นะคะ ตุ๊กแกก้านดำ100 บาทนะคะไซส์ใหญ่เลยนะคะตุ๊กแกก้านดำ100 บาทค่ะ ดารานพรัตน์นะคะไซส์ใหญ่เลยนะคะหลอดใหม่มาแล้วค่ะ
ชื่อทิพวารี
หรือทิพวารีนะคะดารานพรัตน์ไม่ป้ายนะคะ ทิพวารีค่ะ100 บาทเลยค่ะ แล้วก็บันดาลทรัพย์มีอยู่กระถางเดียวนะคะบันดาลทรัพย์นี่นะคะกัดหน้ามาแล้ว100 บาทค่ะบันดาลทรัพย์ ค่ะ
นี่นะคะก็เป็นบอนสีของพินิจเนาะมาด้านนี้เป็นอโกนิมานะคะมีหลากหลายสายพันธุ์เนาะ
ค่ะ นิดขอฝากนี่นะคะแค่ไซส์นี้เนาะอันนี้เป็นอัญมณี3สีนะคะ นี่นะคะมีอยู่2กระถางนะคะอัญมณี3สี ในราคา180 บาทนะคะ มีอยู่2กระถางค่ะ
จ้ะ
แค่นั้นก่อนค่ะ
พินิจไม่มีปลายทางนะคะ FC โอนนะคะค่าโอน50 บาทค่าส่ง50 บาทจ้ะ
ค่ะ5กระถางส่งฟรีค่ะ
จ้ะนี่นะคะก็เป็นบอนสีของบ้านพินิจนะคะสวยๆทุกมีหลากหลายสายพันธุ์นะคะ FC ชอบบอนสีอันไหนก็โทรหาพินิจได้นะคะแม้กระทั่งออมชมพู เงินไหลมาก็มีเนาะค่ะ
ใช่ค่ะ เงินไหลมาด่างเหลืองด่างขาวมีนะคะ
จ้ะ FC ก็โทรหาพี่นิดนะคะ วันนี้ป้าแมวขอ ฝากช่องพี่นิดด้วยนะคะ นิดบอนสีเนาะช่วยกดติดตามเป็นกำลังใจให้พี่นิดด้วยนะคะ แล้วก็ช่วยกดไลค์กดแชร์ กดติดตามให้ป้าแมวนะคะ ยอดคนดูป้าแมวก็จะได้เพิ่มขึ้น ก็มี FC เพิ่มขึ้นเข้ามาดูในช่อง YouTube ป้าแมวก็ได้จัดบอนสีสวยๆเนาะวันนี้พี่นิดขายบอนถูกมากเนี่ย
ค่ะ <laughs> ไม่เป็นไรนิดผลิตเองเลยค่ะ
<laughs> รา คาถูกราคาถูก ทำของเราเองเนาะขายให้
นะ
FC ถูกๆเนาะ
ใช่ค่ะไงก็ฝากช่องฝากติดตามพี่แมวกับนิตยาบอนสีด้วยนะคะ
ใช่ ค่ะวันนี้ป้าแมวขอสวัสดีไปกับบอนสีสวยๆบ้านพี่นิดนะคะ FC สวัสดีจ้า